สวัสดีครับนานะ ออกไม้ครับนานาวันนี้ เอาตัว ให้นานาดูครับนี่ครับนานา ได้ตัวครับวันนี้ ได้หนึ่งแต้มนะครับนานะ ไซส์สวยเลยครับนานะ ดูครับ อย่างน้อยต้องมีนะครับตัวนี้เจ็ดแปดขีดนะครับนานะ นี่ครับ มาลองของใหม่ครับ นี่ครับนะนะ ครับนะนะ หนังกระติกยิงปลาครับนะนะ ออกไม้ครับ นี่ครับ มานะนะนะวันนี้ กินไม่หมดแล้วครับตัวเดียวตัวนี้ นี่ครับ มันเริ่มเลยครับนี่ครับนะนะ ได้แต้มครับได้แต้มครับมีแต้มครับ ตามกันยาวๆนะนะวันนี้ มาครับมากระลอกตัวแดงครับวันนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับ ครับ เดี๋ยวติดตามกันนะนะนะเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนดีครับ